หลังจากที่เราเคยไปกันแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
รู้ไหมทำไมผมถึงพาพี่มาที่จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งทั้งที่เทปเมื่อครั้งที่ 117 เราก็เคยมากันครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
นะเทปนี้เป็นเทปที่ 121
121แล้ววันนี้มาทำไมล่ะครับ
ที่ผมพาพี่วิชัยมาเชียงใหม่ครั้งนี้นะครับเพราะว่าได้รับการติดต่อจากพี่พันพันธ์จาก dynasat นะครับให้มาร่วมถ่ายรายการกันที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าครั้งนี้นี่ ทางทีมงานของ dynasat เนี่ยจะมาเปิดโปรเจกต์นะช่างเงินแสนกันที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่แรกเลย
โครงการช่างเงินแสน
ใช่พี่วิชัยฟังไม่ผิดหรอกโครงการช่างเงินแสนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกิจกรรมที่ทาง dynasat นะครับจัดขึ้นมาเพื่อตระหนักถึงความสำคัญของเพื่อนช่างเป็นหลักเลยงานนี้จะมอบสิทธิประโยชน์เน้นไปที่เพื่อนช่างเป็นหลักเลยคือหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายๆบริษัทจัดโครงการโปรโมชั่นมากมายเลยพี่วิชัยแต่ส่วนใหญ่แล้วนะผลประโยชน์มักจะไปตกกับ dealer ตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ๆหมด
ครับ
เพื่อนช่างเรามักจะไม่ค่อยได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ ซึ่งงานนี้ทางไดน่าแซทตระหนักถึงเพื่อนช่างเป็นพิเศษเลย
ครับ
นะเลยจัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมา
อืม แบบนี้ก็ดีนะครับคุณโหนก
ครับ
ผมว่าช่างที่รับติดตั้งหรือร้านค้าเล็กๆจะได้มีโอกาสบ้าง
ครับ
น่าจะมีโครงการแบบนี้ตั้งนานแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับพี่วิชัยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ทางทีมงานไดน่าแซทมาจัดกันที่เชียงใหม่ดีกว่านะครับว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะได้ถือโอกาสพูดคุยรายละเอียดของโครงการนี้แบบละเอียดละเอียดเลย
ครับ
นะครับ
ดีเลยครับไปเลยคุณโหนก
ครับผม
เที่ยวไปตามตะวัน ปั่นไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพจะยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา หน้าผากรอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บ่นมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เราบอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้าสู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง เมฆา นภาตระหง่านสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่ภูเขา
และพี่วิชัยครับตอนนี้นะเราก็มาอยู่กับกูรูนะฮะผู้คร่ำหวอดแล้วก็ผู้คิดโครงการนี้เลยสำหรับโครงการช่างรวยเงินแสนนะครับจริงๆแล้วชื่อโครงการก็คือช่างเงินแสนนั่นเอง
ช่างเงินแสน
นะครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
นี่ก็คือคุณณัฐวุฒิพรหมเหลานะครับผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดบริษัท
สวัสดีครับ
Dynamic Satcom หรือว่าที่เรารู้จักดีในนามของ
ไดน่าแซท
dynasat นั่นเองนะครับและตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ดอยสุเทพ
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ใช่แล้วนะครับวันนี้อากาศเย็นสบายเลยเชียงใหม่วันนี้
ครับผม
เจ้าหน้าที่ที่โรงแรมที่เราพักอยู่เมื่อคืนนี้ก็บอกว่าวันนี้อากาศเย็น
เย็นกว่าเมื่อวาน
ครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ขอเรียกสั้นๆว่าพี่อาร์ตแล้วกัน
ครับ
นะครับ
ได้ครับ
ผมอยากให้พี่อาร์ตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งให้ท่านผู้ชมฟังทางบ้านฟังด้วยเลยว่า โครงการช่างเงินแสนเนี่ยมีที่มาที่ไปแล้วจุดประสงค์โครงการเป็นยังไงครับ
ครับ โครงการช่างเงินแสนนะครับที่บริษัท dynasat จัดขึ้นนะครับผมเพื่อเราเล็งเห็นความสำคัญถึงช่างที่ติดตั้งจาน
ครับผม
dynasat ทั่วประเทศนะครับผมเราจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆช่างนะครับได้ร่วมกับกิจกรรมและก็รับของรางวัลกับที่เราได้จัดขึ้นมาครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วขั้นตอนที่ช่างจะเข้าร่วมโครงการนี้ทำยังไงบ้างครับ
ของง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับช่างที่เข้าร่วมโครงการนะครับผมก็เมื่อซื้อสินค้า dynasat นะครับผมจาน1ชุดเรียกรับคูปอง1ใบครับผม
ครับ
สะสมครบ15ใบ มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล 100,000 บาทครับ
15 ใบ
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าช่างเนี่ย ซื้อจานนะครับแล้วก็จะได้คูปอง1ใบ
ถูกต้องครับ
ก็สะสมให้ครบ15ใบ
ใช่ครับ
นะก็สามารถร่วมโครงการได้เลย
ถูกต้องครับ
ถ้าสมมติยังไม่ถึงอะได้ไหม
ยังไม่ถึงยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ใช่ครับแต่ว่าสามารถดูคะแนนได้จากเว็บไซต์ของ
ยังไม่ได้
dynasat เราครับ
คือหมายความว่าถ้าสมมติว่าคูปองยังไม่ถึง15ใบเนี่ย
ครับ
สามารถไปลงรายชื่อร่วมสนุกไว้ก่อนแล้วก็สะสมทีละใบ2ใบนี้ได้ไหม
ได้ครับผม
ได้ใช่ไหมก็ไปลงทะเบียนไว้ก่อนส่งไว้ก่อน
ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วช่างที่จะร่วมโครงการเนี่ยฮะเป็นใครได้บ้างเช่น ที่ผมจะถามเนี่ยคือถามเผื่อแฟนๆทางบ้านด้วยนะฮะ
ครับผมได้ครับ
ก็คือเป็นช่างติดตั้ง
ครับ
แล้วร้านค้าได้ไหมร้านค้าที่เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนติดตั้งด้วยเนี่ย
ครับผม
เพราะร้านค้าบางร้านนี่ไม่ได้ขายอย่างเดียว
ร้านขายใช่ไหมร้านขายร้านติดตั้ง
เขาติดตั้งด้วยมีสิทธิ์ไหม
ขอจำกัดความของคำว่าผู้ที่จะรับรางวัล 100,000 บาทนะครับ
ครับผม
คือเราจำกัดความว่าคือสำหรับผู้ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าเท่านั้นนะฮะช่างที่ติดตั้งให้กับลูกค้าเท่านั้นครับ
พูดง่ายๆคือเป็นช่าง
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ไปซื้อจานจากที่ไหนก็ตาม
ถูกครับ
ไปติดตั้งให้ลูกค้า
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าร้านค้าบางร้านเนี่ยเขาก็ติดตั้งด้วยอ่ะ
ครับตรงนี้เราก็อยากให้ช่างนะครับเรียกร้องสิทธิ์นะฮะในการเรียกรับคูปอง
ครับ
เพราะเราที่จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเล็งเห็นประโยชน์ถึง ช่างโดยตรงครับ
ครับผมพูดง่ายๆเลยว่าทุกครั้งที่ช่างไปซื้อของเนี่ย
ครับผม ครับ
ควรจะ
รักษาสิทธิ์
รักษาสิทธิในการเรียกคูปองจากผู้ขายด้วย
รักษาสิทธิ์ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวผู้ขายมาส่ง
ใช่ครับ
ซึ่งทาง dynasat เองเนี่ยก็ไม่สามารถจะไป
ตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้ว่าใครเป็นช่างจริงไม่ช่างจริง
ครับ
ดังนั้นก็ต้องให้โอกาสทุกคนแหละที่ส่งคูปองมาแต่ตัวช่างเองนะครับทุกครั้งที่ไปซื้อของก็ควรรักษาสิทธิตัวเองโดยการเรียกร้องคูปองทุกครั้ง
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับสะสมครบ15ใบ
ครับ
มีสิทธิ์ลุ้นเงินแสนแน่นอน
ถูกต้องครับ
นะครับโครงการนี้นะฮะในส่วนของรางวัลเนี่ย
ครับ
เป็นตัวเงินหรือว่าเป็นสิ่งของแลกเปลี่ยน barter กันยังไงฮะแต่ดูจากชื่อโครงการนะพี่อาร์ต
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นตัวเงินแล้ว ตกลงแล้วมันเป็นเงินหรือเป็นอะไรฮะ
ตกลงเป็นเงินสด100,000 บาทครับ
เงินสด100,000 บาทเลยโอ้โหนะฮะ
ใช่ครับสดๆเลยใช่ครับ ตัวนี้เราแบ่งแยกออกเป็น6ภาคทั่วประเทศนะผมภาคที่มียอดขายสูงสุดประจำภาคช่างติดตั้งเนี่ยรับเงินสดเลย100,000
ครับผม
บาทครับ
100,000
ใช่ครับ
ในภาคที่ติดตั้งสูงสุด
ถูกต้องครับ
100,000เลย
ใช่ครับ
ก็ลุ้นเลยนะท่านผู้ชมครับแล้ววิธีการจ่ายเงินหรือว่า
ครับ
ส่งเงินให้นี่โอนกันยังไงหรือว่ายังไงฮะ
เราไปแจกถึงที่ครับ
ไปจ่ายถึงที่เลย
ใช่ครับ ครับ
งานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวท่านไหนนะฮะได้รางวัลนะรับรองเดี๋ยวออกรายการ Sat2u ด้วย
<laughs> ใช่ครับ
เป็นหลักฐานเลย
ครับ
ระยะเวลาของโครงการนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ครับ
ครับเริ่มตั้งแต่วันที่1มีนานะครับสิ้นสุดวันที่31พฤษภาคม2556ครับ
แล้วช่างสามารถที่จะตรวจสอบคะแนนหรือการเข้าร่วมโครงการเนี่ย ผลรางวัลเนี่ยได้จากที่ไหนครับ
อ๋อได้จากที่เว็บไซต์ dynasat.com นะครับในตัวเว็บไซต์เนี่ยเราจะแบ่งแยกออกเป็นภาคนะครับผม
ครับ
ครับ
สำหรับช่างที่มียอดซื้อนะฮะสูงสุดนะฮะเราก็จะลงคะแนนไว้ตรงนั้นนะครับในส่วนตรงนั้นใช่ครับ
ครับ ครับก็นี่เลยนะฮะ URL ด้านล่างนี่ครับ address ด้านล่างนี่ก็ลองเข้าไปตรวจสอบได้เลยสำหรับรายชื่อของเพื่อนช่างที่ร่วมโครงการ
ครับ ครับ
นะครับว่าคะแนนตัวเอง
ถึงลำดับเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ
สะสมได้กี่แต้มแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับเบียดคู่ขี้กับใครอยู่ตอนนี้ขี่ใครอยู่เราต้องเพิ่มอีกกี่จาน
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ตรวจสอบนะเพราะว่าตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนาทีต่อนาทีเลยนะ
ใช่ครับ
พอเหลือหนึ่งจานก็รีบไปซื้อจานมาเพิ่มอีกใบหนึ่ง
รีบไปซื้อ แล้วส่งเลยรีบส่ง
เป็นอัปเดตเป็น real time เลยครับ
ใช่เพราะว่าทีนี้ท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องนี้จริงๆเราไม่ได้พูดเวอร์เพราะว่า
ครับ
มันเป็นการส่ง SMS
ครับ
ครับ
นะแล้วดูทุกคนอยู่ที่หน้าจอเนี่ย
ครับ
จะเห็นเลย
จะเห็นรายชื่อว่าตัวเองลำดับคะแนนขี่กันขนาดไหน
ครับ
บางคนนี่ถ้าสมมติว่าอยากได้จริงๆนี่ลุ้นกันจริงๆนี่ ถ้าตัวเอง คู่ขี้กันอยู่เนี่ยส่ง MS เลยรีบไปซื้อจานมานะครับ
ครับ
ส่งเลย
รีบไปซื้อจานมาแล้วส่ง MS เพื่อลุ้นเงินแสนนะครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
งานนี้โอ้โหนี่เป็น กุศโลบายของอย่างดีเลยนะเนี่ย
ครับ
ทีนี้
ครับ
เรามาวันนี้นะฮะเรามากันมาเปิดโครงการที่เชียงใหม่เป็นที่แรก
ถูกต้องครับ
นะครับเพื่อจะทำความเข้าใจกับเพื่อนช่าง
ครับ
รวมทั้งมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่ทางทีมไดน่าแซทเนี่ยจะเอามาร่วมสนุกกับเพื่อนๆช่างพี่ๆที่อยู่เชียงใหม่นี้
ใช่ครับ
ยังมีที่ไหนครับนอกจากที่เชียงใหม่
ครับหลังจากการจัดกิจกรรมที่เชียงใหม่แล้วนะครับผมเพื่อนช่างหรือพี่ๆช่างก็สามารถติดตามกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยได้ตามเว็บไซต์ของ
ครับ
dynasat.com ครับ
ครับผม
ครับผม
เนื่องด้วยวันที่เราบันทึกเทปรายการอยู่ที่นี่นะฮะวันที่
ครับ
28 นะมีการจัดงานเปิดโครงการที่แรกเลยที่เชียงใหม่
28 ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะวันที่ 2 ก็จะไปจัดที่สระบุรี
ครับ
แล้วมีอีกหลายที่เลย
ทั่วประเทศทั่วประเทศครับ
แล้วก็ ทั่วประเทศเลยแต่หลังจากออกอากาศไปแล้วนะฮะวันที่8นะฮะเจอกันที่จังหวัดเลย
ใช่ครับ ครับผม
ร้านบิวการไฟฟ้านะครับสำหรับใครที่อยู่ที่แถวละแวกจังหวัดเลยนะก็ติดต่อไปที่ร้านบิวการไฟฟ้าจองที่นั่งได้
ครับ ครับ
เพราะงานนี้นะฮะนอกจากจะไปทำความเข้าใจกับโครงการของช่างรวยเงินแสนแล้ว
ครับ
ยังมีกิจกรรมมากมายรวมทั้งเวิร์กช็อปที่ทางไดน่าจะเอามานำเสนอให้กับแฟนๆหรือว่าเพื่อนช่างทั่วประเทศเลยงานนี้นะครับ สำหรับเพื่อนช่างนะฮะที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการรับสิทธิ์นี่ติดต่อได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ สามารถติดต่อรับสิทธิ์ได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย dynasat ได้ทั่วประเทศครับ
ครับผม
โอ้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ทุกครั้งที่ไปซื้อจาน
ใช่ครับ
ก็อย่าลืม
ไดน่าแซท 1ชุด
หนึ่งชุดใช่ฮะ
คูปอง 1
คูปอง
ครับ
ใบ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
นะ
นะครับ
ครับ
ครับซื้อหลายชุดก็ได้หลายใบ
ครับ
ใช่ครับ
100 ชุด100 ใบ
ครับ
เงินแสนกลับคืนมา
ครับ
ได้จานมาฟรีๆเลยทีนี้
แน่นอน โอ้โห
โอ้นะครับก็ชัดเจนกันไปครับพี่วิชัย
โอ้โห
ครับ
สำหรับโครงการช่างเงินแสนนะครับ
รู้ช่างเงินแสน
ก็น่าจะเข้าใจแล้วก็กฎกติกาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร
ครับ ครับ
ง่ายนะครับ เพื่อนช่างที่อยู่ทั่วประเทศก็สามารถติดตามนะครับ ทีมที่จะไปเวิร์กช็อปการทั่วประเทศเนี่ยนะไปเปิดกิจกรรมเปิดโครงการเนี่ยทั่วประเทศได้ที่ตาราง schedule ของทาง dynasat ได้ที่เว็บไซต์ dynasat เลย
ครับ
นะครับ URL ก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ร่วมสนุกกันผมว่างานนี้คุ้ม
ครับ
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 นะครับกับกิจกรรมดีๆที่เน้นเพื่อนช่างที่ให้ความสำคัญเพื่อนช่างโดยเฉพาะเลย
ครับ
นะสำหรับงานนี้นะครับพี่วิชัย
ครับ
อยากจะร่วมไหม
น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่รู้ว่า คุณอาเขาจะให้ผมร่วมโครงการด้วยหรือเปล่า
สงสัยคงไม่ได้เพราะว่าพี่วิชัยนี่เป็นร้านค้า
อืม <laughs> ครับ ครับ
นะครับ แต่ติดตั้งด้วยนี่
ติดตั้งด้วย
คุณจะติดตั้งไหมฮะ
ติดตั้งด้วยครับ
ครับ
อ๋อก็มีสิทธิ์นะมี
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์
สิทธิ์
ครับ
ใช่ไหมครับ
ส่งนะครับทุกคนก็เป็นร้านค้าก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
มีสิทธิ์ครับ ครับ
งั้นเราต้อง
นะครับก็ฝากไว้นะครับ
ร่วมลุ้นแล้วครับ
ครับฝากไว้สำหรับเพื่อนช่างทั่วประเทศเลยและสำหรับวันนี้นะครับทางทีมงาน Sat2u ก็ต้องขอขอบพระคุณทางพี่อาร์ตมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ที่ให้เกียรติเรียนเชิญทางรายการเรามาถ่ายทำกันถึงเชียงใหม่เลยทีเดียว
ขอบคุณครับ ครับ
นะครับ ยังมีโครงการดีๆอีกเยอะที่ทางคุณอาร์ตที่จะนำเสนอกับเพื่อนช่างหรือว่าแฟนๆรายการรวมทั้งร้านค้าตัวแทนทั่วประเทศเลย
ครับ
ครับ
นะครับก็ติดตามข่าวสารในเว็บไซต์ของ dynasat หรือว่ารายการ Sat2u ก็ได้
ครับ
นะครับรับรองว่าเดี๋ยวต่อจาก 3 เดือนนี้นะหมดโครงการนี้ก็จะยังมีโครงการอื่นต่อมาเรื่อย
มีมาเรื่อยๆแน่นอน
ใช่ครับอืม
ๆงานนี้นะครับผู้จัดการไฟแรงนะคุณอาร์ตนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
มีอะไรเยอะแยะเลยที่จะมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราลงจากดอยสุเทพ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการเปิดโครงการที่เชียงใหม่กันพี่วิชัย
ภายในงานไปเลยครับ
ได้ครับ
ไปเลยดีกว่าครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้ไดน่าแซทมีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่ๆช่างทั่วประเทศค่ะ
คิด3คำสโลแกนให้กับ dynasat
ร่วมลุ้นรางวัลจี้ทองคำครบรอบ 20 ปีไดน่าแซท
เพียงเขียนสโลแกนลงบนไปรษณียบัตรส่งมาที่
สโลแกนที่ได้รับการคัดเลือกจะถูกนำไปตีพิมพ์ในสื่อโฆษณาของไดน่าแซททั่วประเทศค่ะ อย่าลืมส่งมาร่วมกันเยอะๆนะคะ
ท่านผู้ชมครับเนื่องด้วยทางทีมงานของ dynasat นะครับได้มีการจัดงานเปิดโครงการช่างเงินแสนนะครับก็จัดตระเวนไปจัดทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมมีภาพบรรยากาศในงานที่จัดที่จังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดสระบุรีมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
เที่ยวไปตามตะวัน ปั่นไปตามลม
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรลองติดตามชมนะครับและอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับช่วงท้ายรายการเราก็ยังมีช่วงเทคนิคดาวเทียมเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับระบบกล้องวงจรปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วย
สนุก สมหัวใจการทำชีพจะยาวนาน หรือสั้นเพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป
ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ
เธอสอหา หน้าผากรอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ
ลุงรู้เกี่ยวกับรายละเอียดงานนะครับ
ไหล สวรรค์
อ๋อเขาแนะนำมาก็มาแนะนำให้แน่
ลุงรู้อะไรเกี่ยวกับโครงการช่างเงินแสนบ้างไหมครับ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลยครับโอเคพี่ใช่มางานไดน่าเหรอครับ
ครับผม
พี่รู้อะไรเกี่ยวกับงานนี้มั้งครับโครงการช่างเงินแสนครับพอทราบรายละเอียดไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้ผมกำลังจะมาศึกษาเหมือนกันผมเป็นช่างใหม่มือใหม่ครับ
โอเคครับพี่รู้เกี่ยวกับโครงการที่มานี่ไหมครับ รู้รายละเอียดไหมครับ
ก็รายละเอียด ลึกๆนี่ยังไม่ทราบครับ
เอาที่พอทราบ
ที่พอทราบก็คือทราบจากทางร้านนะครับ
ประมาณไหนครับ
ว่าจะมีจัดงานเลี้ยง
อ๋อทราบ
แต่รายละเอียดคืออันเนี้ยครั้งแรกครับ
อืมยังไม่รู้รายละเอียดใช่ไหมครับ
เพิ่งมา ใช่ครับ
โอเคครับ เชิญครับ มาจากที่ไหนครับ
ของผมร้าน KTT จานดาวเทียมอยู่วัดเวียง
ที่มางานได
ท่าลาน
ที่มางานไดน่านี่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้ไหมครับ
ดูครับจากเว็บไซต์
รู้ โครงการเป็นประมาณไหนครับ
ก็คือแบบถ้าคือได้รับเงินแสนอะไรเงี้ยคืออยากจะรู้ว่าช่างได้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าได้เฉพาะไอ้
dealer
dealer
โอเคครับขอบคุณครับเชิญเลยครับ
ในใจ นั่นละใสวัดความรุ่งเรือง เมฆา นภาตระหง่านสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่ภูเขา
ขอขอบคุณร้านแซ่ซิสเต็มเชียงสาขาเชียงใหม่โดยคุณเอ็มนะคะ ที่ ให้โอกาสไดน่าได้มาพบปะกับพี่ๆช่างทั้งหมดนะคะช่วยประสานงานในเรื่องให้ทุกอย่าง นะคะแล้วก็วันนี้ไดน่าไม่ได้มาคนเดียวด้วยค่ะ
ทาง เรานะคะก็ได้รับเกียรติจากรายการ
Sat2u โดยคุณโหน่งและคุณพิชัยนะคะ เรามีพยายามเอ๊ะต่อกันไว้นะคะวันนี้เราจะได้ออกทีวีกันนะคะจะได้ออกช่อง Sat2u ทีวีกันนะ
บอกวันพุธที่
วันพุธที่6
เวลา2 ทุ่ม คือ พี่อาร์ตขา
ขอโทษถามนะครับ
ช่างถามว่าเอ๊ะได้ครบ15 ใบเนี่ยคูปองเอาไปจับฉลากเหรอคะพี่อาร์ต
ได้15 ใบคูปองไม่ได้จับฉลากนะครับแต่เก็บ15 ใบไว้กับตัวเองนะฮะถ้าที่15 ใบสูงสุดใน ภาคเหนือรับทันที 100,000 บาท
เรามาส่งถึงที่นะคะ
หมายความว่าเฉพาะภาคเหนือเหรอฮะเอาสูงสุดในภาคเหนือ
พี่อาร์ตหาโปรโมชั่น
จังหวัดเชียงใหม่
โปรโมชั่นนะครับส่งภาคทั่วประเทศภาคละ 100,000 บาทนะครับ ครับ เล่นแบบ tag team ได้ไหมครับ เล่นแบบ tag team ได้ไหมครับ เอาอย่างนี้นะครับเอาอย่างนี้ครับถ้าในภาคเหนือนะครับยอดสูงสุดของโรงเรียนสูงสุด 100,000 หารเลย
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะทางพี่อาร์ตแล้วก็พี่พันธ์ที่เรียนเชิญเรามา ครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางร้าน Sat System ด้วยนะครับที่รวบรวมพี่ๆเพื่อนๆช่างมาเยอะเลย นะฮะ ถามกันอีกครั้งหนึ่งโอ้ยังไม่สวัสดีเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้เห็นบอกว่าจองถามแทนแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าให้โอกาสจองถึงวันที่เท่าไหร่ จองซื้อจานนะครับ
คุณเอ็มคะให้โอกาส
7 วัน 7 วัน
เผื่อช่างตัดสินใจ
กี่วันครับ
ตัดสินใจได้ไหม
ใช่ครับ
ให้1 อาทิตย์เลยครับ
1 อาทิตย์เลย ครับวันนี้ต้องไปถามเพื่อนๆนะครับ ผมแนะนำให้ อย่าบอกว่า Sat2u บอกนะ
ทำไม
เหยียบไปเลยค่ะเหยียบ
เหยียบไปเลยนะแต่นี่ใครขายเปิดร้านขายบ้างนะมีไหมฮะที่ไม่ได้เป็นช่างเดียวขายด้วย มีไหมฮะยกมือยกแล้วยกมือก็นะ ผมบอกวิธีการให้ พี่ซื้อจานไปพี่ต้องซื้อหลายใบอยู่แล้วเวลาช่างพี่คนนี้มาซื้อจานที่พี่อ่ะพี่ก็ต้องให้ของ นะดังนั้นเนี่ยฝากขึ้นช่างพี่ๆไว้นะครับว่าเวลาทุกครั้งที่ไปซื้ออุปกรณ์ของไดน่าแซทเนี่ยนะฮะอย่าลืมซื้อจานหนึ่งชุดก็คูปองหนึ่งใบอย่าลืมเรียกจากร้านค้าด้วยไม่งั้นเดี๋ยวร้านค้าส่งเองนะ ถ้าผมถามพี่อาร์ตว่าพี่อาร์ตจะมีวิธีป้องกันไงพี่อาร์ตก็บอกว่าป้องกันไม่ได้เลยเรื่องนี้ นะส่วนเมื่อกี้นี้ที่เป็นแนวคิดที่ดีนะฮะผมก็ลืมคิดถึงข้อนี้เลยนะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะพยายามประชาสัมพันธ์ให้ในรายการนะฮะ รว หัวกันซื้อนะฮะ
หน่อยนิดหน่อยออกทีวีอยู่ พุธหน้านะคะ พี่สีขาวเป็นไงคะ
ตะโกนพร้อมกันนะพี่นะ1 2 3
อ่า
เมื่อกี้นี้พี่มาเมื่อกี้นี้ใครได้คะแนนถล่มทลายนะคำคมอ่ะ
พี่ผู้หญิง
อะไรครับว่าอะไรนะ เดี๋ยวนับ1 2 3นะครับคมชัดคุ้ม
คมครบ พี่ขาพี่ ข้างหน้าเอาของรางวัลมาแจกเยอะมากไม่อยากเอากลับวันนี้ไม่อยากเอากลับนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อน วันนี้แจกกันเพียบค่ะมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกท่านนะคะวันนี้คูณสอง ลา ลาลา
แล้วพี่เขาลาแล้ว
ลาแล้วนะ วันนี้ ลาหนึ่ง
มาไปแล้วอ่ะ
ลาสอง มด มด เก้เก้ เก้หนึ่ง นางอาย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 หนึ่ง นางอายสองเต่าเอามีเต่าเต่า
ที่สระบุรีแล้วก็ที่
ราชบุรี
ราชบุรี เพียงแค่ซื้อแค่15ใบบางที่ว่าสมมติว่าต้นทีครับ พี่สมบูรณ์ซื้อ15ใบเข้า10โครงการ รับเงินแสน
ค่ะ
สิ้นเดือนมีนานะครับกุมภามีนาเมษา
มีนาเมษา
พฤษภานะพฤษภายอดของภาคกลางเนี่ยมีแค่16ใบ
ค่ะ
คนที่16ใบได้รับ100,000ทันทีนะครับ
ไม่ยากนะคะไม่ยาก
นะ ใช่ฮะต้องลองดูดีๆนะครับว่าบางทีผมเป็นช่างบอกว่าผมต้องซื้อถึง100ใบหรือเปล่าที่จริงไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ เอาแล้วถ้าพี่ๆเขาซื้อกันทีละใบสองใบสามใบ
ไปแจกถึงที่ซื้อจากร้านไหนไปแจกที่หน้าร้านนะครับผม
มันไม่ ค่ะ แล้วจะมีทีม Satellite to You ตามไปถ่ายทำ
ได้ฮะได้ครับ
ไดน่ามอบจริงๆนะซื้อแค่15ใบขึ้นไปไดน่าเราก็มอบแล้ว
1ภาคต่อ100,000
ค่ะ
เราแจกทั้งหมด600,000คือ6ภาคทั่วประเทศนะครับใช่
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายนี้คุณณัฐวุฒิมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมกับทางพี่ๆช่างไหมคะ
ครับผมนะฮะก็ขอฝากนะครับบริษัทไดน่าแซทนะครับผมอาจจะเป็นหน้าใหม่แต่ทีมงานอาจจะเป็นทีมงานเก่าระยะเวลาที่ห่าง
เก่าอย่างเดียว
อันนี้คือ Silver ของทาง dynasat นะครับ
เป็น
ราคาพี่ๆรู้พี่ทุนเคยซื้อกันอยู่แล้วเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ยพี่ซื้อกันเท่าไหร่
กี่บาทครับ
มีช่างโกงราคาหรือเปล่าเนี่ยขายเนี่ย ไปอยู่หรือเปล่าเนี่ยเท่าไหร่ครับเคยซื้อเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้171 201นี่เป็นไงโอ้โห เดี๋ยวนะครับผมขอเปลี่ยนนิดนึงผมเปลี่ยนนิดนึง
ใครจ่ายแล้วเนี่ย ใครจ่าย
เสียมาจากไหนครับ สี่คนนี้
550 โอ้โห
550 พี่ ผม ไม่ห่วงพี่คนนี้มากเลยอยากจะพูดสองรอบแล้วไม่ได้พูดอ่ะพี่น้องเราติดถ้าเราให้ติดแล้วตู้หน่อยจะได้พูดไปออกทีวีด้วย600ครับโอ้โห 600นี่นะครับกล้องเราจะตัดคนรวยแล้วนะครับ
ใครสู้ต่อ
จากที่ไหนครับ
อยู่ท่าลานครับ
ท่าลานฮะเปิดร้านขายตรงนั้นใช่ไหมติดตั้งใช่ไหม
700ครับ
ไหน
เป็นไง
โอ้โห
ไม่ยอมจนไม่ยอม
ไม่ยอมพี่ ผมจะคุยกับป๋าเท่านั้นแหละ ป๋ามีแฟนนะ
มีแล้วครับ
เงินที่ไหม
ไม่บอก
800โอ้โหพี่บอลพัน พี่บอลพันไปบอกพี่แอลเลยยังไงพี่ก็ขายไม่ได้นะผมหรอก อะไรครับถูกแล้วครับ800 800ให้หนึ่งครับใครตู้ไหมครับ ป๋า
เอาเลย
1,030 บาทครั้งที่สอง
ทีไม่เป็นกำลังใจ
1,030 บาทครั้งที่สามผมขอเลยครับให้พี่คนนี้เลย
ไปเลยครับ
เรียนเชิญได้ครับพี่ครับผมขอดูตามพี่ด้วยครับ พี่ชายครับเดินด้านหน้านิดนึง
เมื่อกี้นี้ที่ประมูลกันจดทันไหมคะ
อะไรฮะ
ได้ทุกคนนะที่ประมูล
จริงเหรอฮะโอ้
300 200นี่ได้ทุกเครื่อง
จริงป่ะ
ขายออกไปเลย
เอามีตัง1,030 บาทนะฮะพี่ชายนี่
มีของนะครับมีของ
ผมขอเลยครับเท่าไหร่ฮะพี่จะเอาทอนอีกฮะ อันนี้ฮะตัง
1,040
บาทนะฮะ ทำบุญนะฮะอนุโมทนานะฮะเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงครูนะฮะ
โชว์อะไรฮะ
ขอกับมือพี่ท่านนี้นะครับได้ไปแล้วนะครับ1,030 บาทให้1,030 บาทกับ1,040 บาทครับ
สองเราฝากใจรัก โอเคขอบคุณมากเยี่ยมจริงๆเราเก่งมากไปหรือเปล่าหรือเขาช่วยเราเก่ง ไว้ วัน จะมีคู่มั่นประคอง